คาทองคำที่เป็นขาขึ้นอยู่ในขณะนี้นะคะ ไม่แน่ใจค่ะว่าจะมีโอกาสไปได้ไกลขนาดไหนไปหาคำตอบพร้อมๆกันนะคะ กับประธานกรรมการกลุ่มบริษัท MTS Gold แม่ทองสุดจำกัดนะคะ คุณหมอกฤชรัตน์ หิรัณยศิริค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ปัจจัยที่ทำให้ราคาทองคำขยับขึ้นมาในรอบนี้ค่ะ คุณหมอเกิดจากสาเหตุอะไรที่ทำ all time high แบบนี้คะ
เมื่อสักปลายสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย มีตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญตัวหนึ่งที่เราเรียกว่า CPI หรือเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกา CPI ออกมาเนี่ยต่ำกว่าที่คาดแล้วก็ CPI ต่อปีเนี่ยลดลงจากระดับประมาณ 3.3 เหลือ 3.0 การที่เงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกาอยู่ในทิศทางที่ลดลงเนี่ยทำให้ภาพรวมของตลาดเนี่ยมองว่าโอกาสที่เฟดจะลดดอกเบี้ยเนี่ยเร็วขึ้นเนี่ยก็มีสูงจากเดิมที่คาดกันว่าปีนี้อาจจะลดเพียงครั้งเดียวแล้วก็อาจจะไปลดเดือนธันวาเนี่ยตอนนี้ก็คาดกันว่าน่าจะมีการลดได้เร็วที่สุดเนี่ยอาจจะเป็นกันยายนละแล้วก็ให้น้ำหนักถึง 95% แล้วก็มีโอกาสที่จะลดมากกว่า1ครั้งด้วยซ้ำไป ประเด็นตรงนี้ครับเป็นประเด็นหลักที่ทำให้ราคาทองคำในช่วง3วันนี้ปรับตัวสูงขึ้นค่อนข้างรวดเร็ว แล้วก็ทำ all time high ที่ระดับ 2,485 เหรียญ เบรกไฮเดิมเมื่อเดือนเมษายนนะครับที่ระดับ 2,435 ขึ้นมาคือขึ้นมาอีกประมาณ 50 เหรียญจากไฮเดิม สำหรับทองไทยเนี่ยเคยทำไฮเดิมไว้ที่ 42,200 บาท แต่สำหรับทองไทยเนี่ยยังไม่ได้ไป break high เดิม เนื่องจากในช่วง2สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยค่าเงินบาทของไทยเราเนี่ยแข็งค่าขึ้นจากระดับ 36.90 มาที่ 36 บาท แล้วก็หลุด 36 บาทเมื่อ 2 วันก่อน ณ ขณะนี้อยู่บริเวณ 35 บาท 90 สตางค์ นะครับก็เลยทำให้ทองไทยเนี่ยอยู่ที่บริเวณ 42,000 บาทบวกลบอยู่ตรงนี้นะครับหรือไฮเดิมเนี่ยยังห่างจากไฮเดิมประมาณบาทละ300นะฮะอย่างไรก็ดีโดยภาพรวมของทองทั้งของประเทศไทยและของตลาดโลกเนี่ยตอนนี้เข้าสู่แนวโน้มทิศทางขาขึ้นอย่างชัดเจนครับ
ค่ะ ก็เข้าสู่ทิศทางขาขึ้นอย่างชัดเจนนะคะสำหรับมุมมองแล้วก็ target ของทองคำในรอบใหม่รอบนี้นะคะ ทางด้านของแม่ทองสุกมอง upside ขนาดไหนคะ
สำหรับแนวโน้มของตลาดโลกเนี่ยเรามองว่าณขณะนี้ 2,480 เหรียญบวกลบเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะไปเทสที่ประมาณสัก ปลายปีราวๆสัก 2,600 หรือบวกลบอยู่แถวๆนั้นน่ะได้คือมีโอกาสขึ้นไปได้อีกไม่น้อยกว่า100เหรียญนะครับเพื่อรับข่าวการลดดอกเบี้ยของเฟดที่จะมีในเดือนกันยายน อันที่สองสำหรับทองไทยตอนนี้อยู่ที่ 42,000 บาทต่อบาททองคำ ซึ่งเราก็คาดว่าทองไทยก็คงจะปรับตัวสูงขึ้นไปตาม ดังนั้นมีโอกาสที่ทองไทยเนี่ยจะไปแตะที่บริเวณ 44,000 บาทได้ เพียงแต่ว่าทองไทยเนี่ยเราอย่าลืมว่ามันมีโอกาสที่เงินบาทอาจจะแข็งค่า เนื่องจากดอลลาร์ที่อ่อน ซึ่งพอเป็นคำนวณแล้วเนี่ยพอดอลลาร์อ่อนบาทก็จะแข็ง พอคำนวณเป็นราคาทองก็อาจจะขึ้นได้แต่ว่าช้ากว่านิดหน่อยครับ โดยภาพองค์รวมเนี่ยเราเชื่อว่าทองของตลาดโลกและทองไทยน่าจะทำนิวไฮใหม่ได้ในเร็วๆนี้ครับ
ค่ะก็ในแง่ของผลตอบแทนของบ้านเราตอนนี้นะคะในตั้งแต่ช่วงต้นปีจนถึงปัจจุบันเนี้ยค่ะเราได้ผลตอบแทนทองคำเท่าไหร่แล้วแล้วถ้าบวกกับตัวค่าเงินบาทแล้วเนี่ยถือว่าได้เปรียบกับประเทศอื่นๆไหมคะตอนนี้ผลตอบแทนเฉลี่ยเท่าไหร่คะ
ผลตอบแทนของราคาทองของตลาดโลกก่อนนะครับ จากต้นปีเนี่ยราคาทองตลาดโลกอยู่ที่บริเวณ 2,060 เหรียญ 2060 โดยประมาณ ณ ขณะนี้อยู่ที่ประมาณ 2,470 เหรียญโดยประมาณหรือขึ้นมาประมาณ 400 เหรียญ หรือพูดง่ายๆว่าราคาทองของตลาดโลกเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นประมาณ 20% จากต้นปีจนถึงปัจจุบันกลางเดือน 7เนี่ยนะครับทองไทยล่ะ ทองไทยต้นปีเนี่ยมันอยู่บริเวณ 33,200 บาทต่อบาททองคำ ตอนนี้อยู่ที่ 41,900 บาทต่อบาททองคำ หรือพูดง่ายๆว่าทองไทยปรับขึ้นมาประมาณบาทละ 8,900 บาทต่อบาททองคำ คำนวณแล้วเนี่ย จากฐานเดิมทองไทยขึ้นมาประมาณ 24.5% 24.5% หรือพูดง่ายๆว่า ขึ้นมากกว่าราคาทองของตลาดโลกจากภาวะเงินบาทที่อ่อนเนี่ยประมาณ
ค่ะ
4.5% ซึ่งพอเราคำนวณเนี่ยเรามีกราฟการอ่อนค่าของเงินบาทเทียบกับเงินสกุลของประเทศข้างเคียงในอาเซียนเราก็พบว่าใกล้เคียงกัน หมายความว่า เงินบาทจากต้นปีจนถึงปัจจุบันเนี่ยเทียบกันแล้วอ่อนมาประมาณ 4.5% จากต้นปีที่เราอยู่บริเวณ33
ค่ะ
บาทกว่าๆตอนนี้เราอยู่ที่ 35 บาทปลายๆ งั้นเราอ่อนมาประมาณบาทละประมาณเกือบ2 บาท นะครับในขณะที่ถ้าเพื่อนบ้านเราเนี่ย ถ้าเทียบแล้ว พม่าหรือทาง ลาวเนี่ยจะอ่อนกว่าเราเยอะเพราะว่าเงินบาทเขาเงินเขาอ่อน ดังนั้นวิธีการคำนวณราคาทองของแต่ละประเทศก็คือค่าเงินของประเทศนั้นๆเนี่ยมีความแข็งหรืออ่อนเมื่อเทียบกับดอลลาร์ก็คำนวณกันเข้าไป ดังนั้นจะเห็นได้ว่าคนในโซนเอเชียเนี่ยจะนิยมที่จะ ซื้อทองคำเก็บเป็นทรัพย์สิน เพราะว่าเงินสกุลของเขาเนี่ยจะอ่อนค่าลง ของเราเนี่ยถ้าเทียบแล้วเนี่ยเราก็อ่อนมากกว่าสิงคโปร์ซึ่งถือว่าเป็นผู้นำทางด้านการเงินในระดับโลกสิงคโปร์เนี่ยที่อยู่ทางด้านล่างของเราเนี่ยนะครับ ปีนี้อ่อนเพียง 2.2% เราอ่อนมา 4.5% ณ ขณะนี้ นะฮะแต่ว่าถ้าของเราเนี่ยถ้าเทียบเคียงแล้วน่าจะใกล้เคียงกับทางกลุ่มมาเลเซีย ซึ่งมีการอ่อนค่าเนี่ยใกล้เคียงกันคือ 4% กว่าๆนะครับซึ่งก็ไม่ได้ถือว่ามากมายอะไรเมื่อเทียบกับประเทศในกลุ่มอาเซียนเหมือนกันครับ
ค่ะ ค่ะ ก็แนวโน้มเรื่องของการลดดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยค่ะจะส่งผลนะคะทำให้ทองคำน่าจะเป็นขาขึ้นไปอีกพักใหญ่เลยใช่ไหมคะที่เมื่อสักครู่บอกว่ามี upside มากพอสมควรนะคะ
ปัจจัยที่เกื้อหนุนการขึ้นของทองคำในช่วงนี้เนี่ยต้องยอมรับว่ามีหลายปัจจัย ปัจจัยที่สำคัญที่สุดก็คือการลดดอกเบี้ยของเฟด นะครับปัจจัยที่ตามมาก็เป็นเรื่องของภาวะการอ่อนค่าของเงินดอลลาร์ไม่ว่าจะเป็นจากสภาวะการลดดอกเบี้ยหรือสภาวะการที่เศรษฐกิจของเขาเริ่มอ่อนตัวลงนะครับซึ่งดอลลาร์ก็น่าจะต้องอ่อนลงนะครับรวมทั้งสภาวะของภูมิรัฐศาสตร์ สภาวะของสงครามการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกา
ทรัมป์ค่ะ
หรือแม้กระทั่งการเลือกตั้งก็ตามครับก็จะทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้อเป็นผลบวกต่อทองคำครับ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือประมาณมีโอกาสประมาณ 95.3% นะคะที่ทางด้านของเฟดอาจจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยในช่วงปลายปีนี้รวมไปถึงเรื่องของการเลือกตั้งประธานาธิบดีซึ่งก็จะมีเรื่องของ ปัจจัยที่ต้องวิเคราะห์กันว่าใครจะมาใครจะไปและจะส่งผลต่อทองคำยังไงนะคะแล้วก็เรื่องของทิศทางของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐด้วยนะคะทีนี้มาถึงกรอบกลยุทธ์การลงทุนสักนิดนึงค่ะ มาที่ Gold Spot ก่อนนะคะทางด้านของ MTS Gold มีตัว Gold Spot นะคะแนวต้านแนวรับนะคะของรู้สึกว่าจะเป็น Time Frame 4 ชั่วโมงมาให้เราด้วยนะคะค่ะคุณหมอคะขอกลยุทธ์นิดนึงสำหรับทั้งทองที่เป็น Gold Spot แล้วก็ทองที่เป็นทองไทยด้วยค่ะ
ใน Gold Spot เนี่ยถ้าระยะสั้นที่เราให้ไว้ระยะสั้นคือหมายความว่าภายใน 1-2 สัปดาห์เท่านั้นเนี่ยนะครับแนวรับที่ 2,450 เหรียญบวกลบตรงนี้น่าจะเข้าซื้อได้ดี แนวต้านอยู่ที่ 2,480 ถึง 90 เหรียญเป็นแนวต้านระยะสั้นเท่านั้นเองนะครับซึ่งอาจจะเบรกภายใน 2-3 วันนี้ด้วยซ้ำ สำหรับแนวรับของทองไทยเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณ 41,500 แล้วก็แนวต้านอยู่ที่ 42,300 บวกลบ นะครับดังนั้น
ค่ะ
แนวคำแนะนำในกลยุทธ์การลงทุนยังเป็นกลยุทธ์ที่รอจังหวะย่อแล้วเข้าซื้อและทำกำไรในแนวโน้มที่ทางขาขึ้นของทองคำครับ
ค่ะก็ถ้ามาดูชาร์ตของตัวทองนะคะที่คุณหมอเตรียมไว้ให้นะคะแนวรับ 41,500 นะคะ กับตัว 42,500 นะคะที่จะเป็นแนวต้านส่วน upside ทองในปีนี้นะคะยังคงมีมากพอสมควรค่ะนะคะโอกาสในการลงทุนทองตอนนี้เราสามารถลงทุนได้หลากหลายรูปแบบและ worldwide เลยใช่ไหมคะคุณหมอคะสำหรับแม่ทองสุกค่ะ
ใช่ครับ ในประเทศไทยเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางกลุ่มของ MTS Gold แม่ทองสุกเนี่ยเรามีระบบการซื้อขายเทียบเคียงกับตลาดโลก ราคาตามกันเป็นวินาทีไม่ได้มีได้เปรียบเสียเปรียบกับตลาดโลกเลย ทั้งการซื้อขายในรูปของทอง 99.99 Standard World แล้วก็ในทองของไทย 96.5 สามารถซื้อขายผ่านแอปออนไลน์ในโหมดเป๋าตังในโหมดของ K Plus ของกสิกรไทยก็สามารถซื้อขายในลักษณะทั้งการลงทุนแบบรายย่อยหรือการออมในระยะยาวก็สามารถทำได้ดีทีเดียวครับ
ค่ะ ได้ค่ะก็สุดท้ายแล้วก็คือคุณหมออยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมสำหรับนักลงทุนไหมคะแล้วก็ความเสี่ยงที่ทองจะปรับฐานแรงเรามีโอกาสจะเห็นไหมคะหรือว่าฟันธงว่าเป็นขาขึ้นแล้วโอกาสการปรับฐานแรงไม่มีอาจจะมีแค่นิดๆหน่อยๆคะ
คือตอนนี้ทองเนี่ยชัดเจนว่าเป็นขาขึ้นจากปัจจัยหนุนต่างๆ โดยในช่วงประมาณ 2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยทองพักฐานบริเวณ 39,900 ถึง 40,000 ต้นๆเนี่ยนะครับพักฐานมา 2 เดือน ดังนั้นการที่ทองเบรกขึ้นมาจากระดับ 40,500 ขึ้นมาจนถึง 41,000 กว่าๆเนี่ย ก็ทำให้ เป็นแนวโน้มขาขึ้นชัดเจนรวมทั้งของทองตลาดโลกด้วยเพื่อไปต้อนรับการลดดอกเบี้ยของเฟดซึ่ง การขึ้นครั้งนี้มันน่าจะเป็นการขึ้นที่เป็นระยะยาวมากกว่า 4-5 เดือน เพราะว่าเรากำลังวิเคราะห์กันว่าเฟดเนี่ยน่าจะมีการลดดอกเบี้ยในปีนี้ อย่างน้อย1ครั้งหรืออาจจะไปถึง2หรือ3ครั้งปีหน้าน่าจะมีการลดดอกเบี้ยได้อีกอย่างน้อย 3-4 ครั้งหรืออาจจะขึ้นถึงลดถึง 4-5 ครั้งก็ได้ซึ่งปัจจัยพวกนี้เป็นปัจจัยที่จะทำให้ทองขึ้น คราวนี้การที่ทองขึ้นมาเยอะแล้วตอนนี้ของตลาดโลกและทองไทยเนี่ยถามว่ายังลงทุนต่อได้ไหมก็ยังคิดว่ายังมีปัจจัยที่จะทำให้ขึ้นต่อตามที่กล่าวไปแล้วสำหรับปัจจัยลบของการที่จะทำให้ทองตกแรงๆเนี่ยก็สวนทางกันหมายความว่าถ้าเกิดสงครามหยุดไม่มีการสู้รบ แล้วก็ภาวะของโลกทุกอย่างเนี่ยสงบลงภาวะภูมิรัฐศาสตร์ไม่มีการแบ่งขั้วของโลกเนี่ยสภาวะพวกนี้จะทำให้ราคาทองร่วงซึ่งก็ต้องบอกว่าในสภาวะแบบนี้ยังดูแล้วยังมีหนทางที่น้อยนะที่สงครามจะสงบไป หรือแม้กระทั่งการที่จะเกิดภาวะเงินเฟ้อสูงๆกลับขึ้นไปใหม่ นะครับหมายความว่าน้ำมันต้องทะลุขึ้นไปที่ระดับ100 เหรียญในทำนองนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ที่จะทำให้ ก็ต้องคิดอีกทีหนึ่งว่าจะขึ้นดอกเบี้ยไหมซึ่งตรงนี้เป็นภาวะที่สวนทางกับปัจจุบันอยู่ นะฮะดังนั้นในสภาวะปัจจุบันก็ยังคงวิเคราะห์กันว่าโอกาสที่จะลดดอกเบี้ยมีสูงกว่าดังนั้นจึงมองว่าเป็นการ ขึ้นของทองคำในระยะยาวๆทีเดียวครับ
ค่ะ
จึงแนะนำให้ทองคำเนี่ยเป็นการลงทุนทางเลือกในสภาวะที่ตลาดหุ้นหรือตลาดอื่นๆนั้นมีความผันผวนค่อนข้างมากนะครับจึงให้ทองคำเนี่ยเป็นการลงทุนทางเลือกที่ดีแม้กระทั่ง JP Morgan เมื่อวานนี้ก็ยังระบุว่าการลงทุนในทองคำในปีนี้และปีหน้าน่าจะมีความสดใสมากทีเดียวครับ
ค่ะขออนุญาตเป็นคำถามสุดท้ายนะคะโบรกทองต่างประเทศให้เป้าทองเท่าไหร่กันคะค่าเฉลี่ยตอนนี้ถ้าเกิดว่าแม่ทองสุกเองถ้าเป็นเป้าทั้งปีจริงๆปีนี้นะคะที่เป็นเป้าที่มีการทบทวนใหม่ณจุดที่ทองทำ all time high เลยอะค่ะ1ปีนี้นะคะอยู่ที่เท่าไหร่คะค่อนข้างใกล้เคียงกันไหมคะ
จริงๆแล้วทองของตลาดโลกเนี่ยก็มีการวิเคราะห์เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดตั้งแต่ต้นปีกลางปีและปัจจุบันนะครับ หลายๆค่ายก็มองกันไว้ ถ้าพูดถึง JP Morgan ที่พูดถึงเมื่อสักครู่เนี่ยเขามองไปถึง 3,000 เหรียญแต่มองปีหน้านะครับดังนั้นในปีนี้จริงๆแล้วเนี่ยเรามองว่าเอาเป็นว่าโอกาสที่วิเคราะห์ทางด้านเทคนิคแล้วเป็นไปได้เลยเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเห็น 2,600 เหรียญหรือ 2,700 เหรียญได้ นะครับมีความเป็นไปได้สูง นะครับแต่ว่าถ้าจะทะลุถึง 3,000 เนี่ยผมยังคิดว่าน่าจะเป็นปีหน้ามากกว่า นะเพราะว่าปีนี้ก็ต้องยอมรับว่าขึ้นมาแล้วประมาณ 20% ดังนั้นการที่จะขึ้นต่ออีกประมาณสัก 100 ถึง 200 เหรียญเนี่ยก็น่าจะมีโอกาสสูงทีเดียวซึ่งตอนนี้ 2,500 เหรียญเนี่ยใกล้มากแล้วนะฮะ สำหรับทองไทยก็ใกล้เคียงกันตอนนี้เราขึ้นมา 4% มีโอกาสที่จะขึ้นได้อีกประมาณ ที่เหลืออีก 5-6 เดือนเนี่ยอาจจะขึ้นได้อีก 7-10% ก็เป็นไปได้สูงเช่นเดียวกันครับดังนั้นจึงคงแนะนำว่าให้ทยอยเข้าซื้อเก็บทำกำไรเป็นช่วงๆและเมื่อราคาอ่อนตัวให้เข้าซื้อทองคำเก็บครับ
ค่ะ คุณหมอคะในสมัยก่อนที่ทองเคยมา test ที่บริเวณ 1,900 หลายๆรอบนะคะ แล้วก็จะมีเป้าจากบรรดาโบรกทองต่างชาติมองไกล แต่พอถึงเวลาทองก็ถล่มทุกที แต่รอบนี้แตกต่างไหมคะ เพราะว่าทองทำ all time high มาเรื่อยๆเลย แล้วก็ขึ้นมาจากจุดเดิมที่ไม่ผ่านไม่ผ่านสักที ทะลุ 2,000 ขึ้นมาจนถึงตอนนี้ใกล้ทดสอบ 2,500 เรามีโอกาสเห็นการถล่มแบบนั้นไหมคะ
ผมคิดว่ายากมากนะครับเพราะว่าโอกาสที่จะพลิกกลับไปตรงนั้นเนี่ย ยากมากๆเราสตาร์ทกันเมื่อต้นปีที่ระดับ 2,060 เหรียญ แล้วเราจะเห็นได้ว่าทุกการขึ้นของทองคำประมาณ200เหรียญเนี่ย ในทุกครั้งเนี่ยมีการปรับฐานที่เราเรียกว่าทำให้ฐานมันมั่นคงมากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นเราก็จะเห็นได้ว่ามีแรงเข้าซื้อหรือดีมานด์ซื้อเนี่ยค่อนข้างหนาแน่นส่วนหนึ่งก็มาจากธนาคารกลางของทั่วโลกไม่ว่าจากกลุ่มประเทศบริกส์หรือไม่ว่าจะเป็นจีนหรือรัสเซียหรือแม้กระทั่งไทยเราเองเดี๋ยวนี้ ธนาคารกลางของทุกๆประเทศในโลกก็เพิ่มมุมมองในการที่ซื้อทองคำเป็น reserve currency มากขึ้นนั่นเอง ดังนั้นโดยภาพหลักๆเนี่ยจึงมองว่า ราคาทองคำเนี่ย ในระยะกลางกับยาวในปีหน้าเนี่ยมีโอกาสขึ้นต่อไปแตะที่ระดับ all time high ตลอดเวลาทองตลาดโลกอาจจะไปถึง 3,000 ทองไทยอาจจะถึง 50,000
ได้ค่ะกราบขอบพระคุณคุณหมอมากๆนะคะที่ให้เกียรติกับ TNN ของเรายังไงเดี๋ยวโอกาสหน้าเราขออนุญาตเรียนเชิญอัปเดตเพิ่มเติมนะเพราะว่าทองคำตอนนี้เรียกว่าร้อนแรงชนะทุกสินทรัพย์เลยค่ะกราบขอบพระคุณนะคะ MTS Gold แม่ทองสุกค่ะขอบพระคุณค่ะ
ยินดีและสวัสดีครับ